สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผม ขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็นำเหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นมาให้รับชมนะครับ จะเป็นรุ่นดีเยี่ยมครับผมปี 2537 นะครับ ดีเยี่ยมหรือว่ารุ่นดอยนั่นเองครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยจะมีจัดสร้างเพียง 2 เนื้อเท่านั้นนะครับ ก็คือเนื้อนวะ 2,499 เหรียญแล้วก็ เนื้อทองแดงครับ 24,999 เหรียญนะครับผม การออกแบบเนี่ยก็จะคล้ายคลึงกับเหรียญรุ่นสร้างบารมีปี 2519 นะครับผม ก็คือเป็นนั่งสมาธิเต็มองค์นะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่ ออกแบบคล้ายกันก็คืออีก 10 ปี จากรุ่นนี้ครับ ก็คือปี 2547 นะครับผมรุ่นสร้างบารมี 19/47 ช่วงนี้ราคาของดอยถ้าเป็นลายเสือเนี่ยก็จะแซง 19/47 ไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหน้าก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมจดจำใบหน้าของหลวงพ่อนะครับผม สังเกตบริเวณตาทางด้านขวามือเรานะครับ ใต้เปลือกตาจะมีเส้น วิ่งไปชนกับจมูกนะครับผม นะครับใต้เปลือกตาจะมีเส้นวิ่งไปชนกับจมูกนะครับ ตะแคงดูเส้นสาดกระจายจากการปั๊มนะครับผมขอบตั้งเป็นสันนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยขอบค่อนข้างจะสูงมากครับ นี่ครับ บริเวณขอบเหรียญรุ่นนี้จะสูงมาก ดอยอนะครับผมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ สังเกตบริเวณช่องว่าง นะครับจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่ทั่วนะครับผม ระหว่างอาสนะกับที่นั่งหรือว่าจะเป็น นะครับฝ่ามือซอกมือซอกแขนนะครับผม ขอบรุ่นนี้สูงจะตั้งสูงมากครับนี่ครับ พลิกมาดูด้านหลังนะครับผม จุดที่ใช้สังเกตด้านหลังก็คือบริเวณคำว่าพระญาณวิทยานะครับ จะมีเส้นสายฝนอยู่บนหัวเนี่ยครับ จากขอบเหรียญวิ่งมาชนตัวอักษรนะครับผม นี่ครับจะเป็นเส้นสายฝน มาชนตัวอักษรตรงคำว่าพระญาณวิทย์นี่ครับ ตรงบริเวณนอนเนนเนี่ยจะเห็นคมชัดมากครับ ตัวอักษรคมชัดนะครับผม อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณตัวอักขระตัวนี้นะครับจะมีเส้นขีดคมๆอยู่ทางด้านใต้นะครับ นี่ครับ รุ่นดีเยี่ยม 21 มิถุนายน 2537 นะครับผม เส้นสายฝนคมๆแบบนี้นะครับ ดูความเรียบร้อยของเหรียญนะครับผมขอบตั้งเป็นสันนะครับตัวอักษรคมชัด ส่วนขอบตัดรุ่นนี้ก็จะเป็นการตัดและฉีกหรือว่าตัดและหักนะครับผม แต่จะมีจุดสังเกตอยู่ตรงบริเวณ4นาฬิกานะครับ นี่ครับ จะต้องมีร่องฟันตัดตรงนี้นะครับผมลึกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาสังเกตได้ว่าตรงบริเวณนะครับ จะไม่ได้ตัดกลมไปนะครับก็คือตัดขึ้นมาแล้วเหมือนจะมีเนินอยู่ด้านบน นะครับ เป็นการตัดและฉีกนะครับผมเลื่อนลงมาตรง4นาฬิกาก็จะมีร่องฟันตัดตัวนี้ลึกๆนะครับผม จริงๆเวลาไปเดินสนามนะครับเขาจะไม่ได้ประกันให้เรานะครับผมว่าประกันแท้ประกันอะไรเราต้องดู ให้ขาดแล้วก็ ก่อนจ่ายเงิน นี่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจ่ายเงินแล้วเรากลับมาดูที่บ้านเนี่ยแล้วไม่แท้เนี่ยเรา ไม่สามารถเอาไปคืนเขาได้นะครับผม บางทีผมไปเจอรุ่นเนี่ยครับ4เหรียญเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะแท้ทุกเหรียญนะครับ วางอยู่ด้วยกันเลยแผงเดียวกันเลยครับ4เหรียญเนี่ยก็จะผมเคยเจอทีหนึ่ง4เหรียญเนี่ยก็แท้อยู่เหรียญเดียว นี่ครับดอจุดยอจุดนะครับผม หลวงพ่อคูณดีเยี่ยม ปี 2537 นะครับผมถ้าเนื้อทองแดงก็คือเนื้อเนี่ยครับจำนวนการจัดสร้าง 24,999 เหรียญก็ถือว่าการจัดสร้างไม่มากนะครับผม เหรียญก็มีขนาด ใหญ่พอสมควรครับถ้าเทียบกับ เจริญพรเต็มองค์เนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่กว่านะครับผม นี่ครับเป็นเหรียญทรงรูปไข่นะครับผม ก็จะมีขนาดใหญ่กว่าเจริญพรเต็มองค์นะครับ นี่ครับ เหรียญที่นำมาให้ชมวันนี้ก็จะเป็นรุ่นดอจุดยอจุดหรือว่ารุ่นดีเยี่ยมนะครับผมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ปี 2537 นะครับผม ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผม ไว้ผมได้เหรียญรุ่นอื่นหรือว่าบล็อกอื่นจะนำมาให้ชมอีกนะครับผม วันนี้ไปแล้วครับผมขอบคุณครับ